ชื่อภาษาอังกฤษเขาก็คือ Black Soldier Fly นะคะ พวกนี้เป็นกลุ่มแมลงสองปีก และอยู่ในกลุ่มของแมลงที่มีประโยชน์ ตัวเขาเนี่ยไม่ได้เป็นศัตรูพืช ไม่ได้นำโรค ไม่ได้เป็นพาหะต่างๆเลย แต่หน้าที่เขาในธรรมชาติก็คือเป็นผู้ย่อยสลาย เป็นแบบเทศบาลกำจัดขยะอินทรีย์วัตถุต่างๆ หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนให้ตัวเองมีโปรตีนที่สูงมาก ก็คือประมาณ 40-50% ถ้าแมลง100 กรัมนี่จะมีโปรตีนอยู่ต้อง 40-50 กรัม แล้วก็มีไขมันดี 20-30% ซึ่งตัวโปรตีนที่ดีเนี่ยค่ะ มันสามารถไปทดแทน ปลาป่นกับกากถั่วเหลือง ซึ่งเป็นวัตถุดิบโปรตีนในการทำอาหารสัตว์ ดังนั้นแมลงตัวนี้ตอบโจทย์ของเศรษฐกิจ BCG นั่นเองก็คือเขาเป็นทรัพยากร ที่มีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว อันที่สองก็คือมันสามารถเปลี่ยนสิ่งที่เป็นขยะซึ่งไม่ได้มีค่าเลยเนี่ยค่ะให้ขึ้นมาเป็นโปรตีนอาหารสัตว์ที่คุณภาพดีมาก แล้วก็อันที่สามก็คือเป็นการผลิตโปรตีนแบบยั่งยืนแบบสีเขียวเลย เพราะว่าไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมกับช่วยสิ่งแวดล้อมซะอีกในการขจัดขยะต่างๆ มหาลัยขอนแก่นเราเนี่ยค่ะมีหน่วยงานที่เรียกว่าโรงเรือนต้นแบบการวิจัยและผลิตแมลงโปรตีนเพื่อเป็นอุตสาหกรรมอยู่แล้วนะคะ แล้วทีนี้เมื่อปี 62 เมื่อเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยค่ะก็เลยทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงปศุสัตว์เนี่ยมีความเดือดร้อนในเรื่องของอาหารสัตว์ราคาแพง เราก็เลยทำการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เรามีองค์ความรู้อยู่แล้ว ในเรื่องการผลิตแมลงพวกนี้แปรรูปและการนำไปใช้ประโยชน์ในปศุสัตว์ เราก็เลยเริ่มขบวนการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กลุ่มเกษตรกร รายย่อยที่ประสบปัญหาเรื่องพวกนี้ แมลงนี้เป็นกลุ่มแมลงสองปีกเพราะฉะนั้นวงจรชีวิตของเขาเนี่ยก็ต้องเริ่มจากตัวบินหรือตัวเต็มวัยพ่อแม่ก็ผสมพันธุ์ ออกลูกเป็นไข่ หลังจากนั้นพอเป็นไข่ก็เป็นช่วงตัวหนอน ตัวหนอนนี่แหละค่ะที่จะกินอาหาร กินอาหารก็พวกซากอินทรีย์เศษขยะอินทรีย์ต่างๆ หลังจากนั้นก็เป็นตัวดักแด้ก็เอาไปให้สัตว์กินในช่วงนั้น แล้วก็ออกมาเป็น ตัวบินอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นกระบวนการเลี้ยงไม่ซับซ้อนต้นทุนในการเลี้ยงต่ำแล้วก็เกษตรกรก็สามารถหาวัตถุดิบจากท้องถิ่นของตัวเองมาใช้เลี้ยงได้งั้นนวัตกรรมนี้สามารถทำที่ไหนก็ได้ทุกที่ได้
ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของแมลงโปรตีน BSF นะคะ ในเบื้องต้นเลยก็จะมีในระยะไข่นะคะ มีได้ไข่แมลงโปรตีน แล้วก็ได้ส่วนของหนอนแมลงโปรตีน BSF นะคะ ซึ่งในส่วนของเกษตรกรที่มีการเลี้ยงแมลงโปรตีน BSF นะคะ ส่วนใหญ่เกษตรกรก็จะเอาหนอนแมลงโปรตีนเนี่ยค่ะไปเป็นอาหารสัตว์ โดยที่จะเอาตัวสดของหนอนแมลงโปรตีนเนี่ยไปเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงเลย ไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นปลานะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เราสามารถนำผลิตผลแมลงโปรตีนตรงนี้นะคะ มาผ่านกระบวนการแปรรูป ในส่วนแรกก็จะเป็นตัวหนอนอบแห้งนะคะ ซึ่งหนอนอบแห้งเนี่ยเราก็สามารถมีการกระบวนการแปรรูปได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นการใช้แสงแดด ตู้อบลมร้อน การใช้เครื่องพาราโบลาโดมนะคะ หรือว่าการใช้เครื่องไมโครเวฟสุญญากาศ ซึ่งก็สามารถช่วยในการแบบว่ายืดอายุการเก็บรักษา แล้วก็สามารถนำไปใช้พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อื่นได้ต่อไปนะคะ ซึ่งในส่วนของที่เป็นหนอนอบแห้งเนี่ยเราก็สามารถมาผ่านกระบวนการในการหีบน้ำมันนะคะ เพื่อให้ได้เป็นกากตัวหนอนนะคะ แล้วก็เป็นน้ำมันที่สกัดออกมานะคะ ซึ่งในส่วนของที่เป็นกากผงตัวหนอนเนี่ยเรามีการเอาไปบด มันก็จะออกมาเป็นผงโปรตีน ในส่วนของผงโปรตีนนะคะ เราสามารถเอาไปผสมเป็นวัตถุดิบในส่วนของที่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารจิ้งหรีด หรือว่าอาหารปลาสวยงาม หรือว่าเป็นอาหารไก่ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นน้ำมันสกัดอะค่ะ เราก็เอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ลดการอักเสบ หรือทำเป็นเวชสำอางนะคะ หรือแม้กระทั่งเอาไปใส่ในอาหารสัตว์ เพื่อใช้ในการเสริมภูมิคุ้มกันในสัตว์เลี้ยงของเราก็ได้ อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ได้ออกมาจากการเลี้ยงก็คือเป็นมูลของหนอนแมลงโปรตีนนะคะ ซึ่งมูลตัวนี้ในส่วนผสมของมูลนะคะ มันก็จะมีประโยชน์ก็คือมันจะมีส่วนในการที่ยับยั้งจุลินทรีย์ที่เป็นสาเหตุเกิดโรคในดินได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเกษตรกรก็สามารถนำไปเป็นวัสดุปรับปรุงดินในพืชปลูก ช่วยให้พืชปลูกแข็งแรง แล้วก็ลดโรคของการปลูกพืชได้ค่ะ
ตอนนี้มหาลัยขอนแก่นเราก็ทำการเผยแพร่ถ่ายทอดให้กับเกษตรกรรายย่อย ในการช่วยลดต้นทุนอย่างน้อย 70% ของการผลิตนี่แหละค่ะทำให้เพิ่มรายได้ค่าใช้จ่ายต่างๆทีนี้อันนี้ค่ะในอนาคตเนี่ยค่ะเราก็อยากให้เกษตรกรนี้สามารถเป็นผู้ผลิตแมลงที่เป็นมาตรฐานในการให้ได้ผลผลิตมากขึ้น แล้วก็ได้คุณภาพที่ดีเหมาะกับอุตสาหกรรมของอาหารสัตว์อันนี้คือเป้าหมายเพราะว่าอาหารสัตว์เนี่ยเราใช้ปีละหลายแสนตันในเรื่องของปลาป่นกับกากถั่วเหลืองที่ปัจจุบันหาไม่ได้แล้วและราคาแพงอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะทดแทนในอุตสาหกรรมฉะนั้นนี่คือเป้าหมายที่เรามองว่าครั้งแรกช่วย ในกลุ่มของรายย่อย อีกหน่อยก็ช่วยในแง่ของอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นในงานวิจัยเราก็ต้องไปตอบโจทย์ตรงนี้ จะทำยังไงให้เพิ่มผลผลิตในการผลิตแมลงตัวนี้ให้มากขึ้นนะคะ แล้วปรับปรุงพ่อแม่พันธุ์ให้แข็งแรงมากขึ้น ได้ผลผลิตที่ดีขึ้น เพิ่มการจัดการการผลิตแมลงให้มีคุณภาพที่ดีและปริมาณที่มากขึ้น เหมาะกับอุตสาหกรรมในประเทศที่รอคอยอยู่